ต้นทุเรียนเราทรุดลงไปโทรมลงไป มันจะไปต่อไม่ได้ เพราะเรื่องโรคและแมลง
คำถามที่มีคนถามมาเยอะมากก็คือเรื่องของการดูแลรักษาต้นทุเรียนเนี่ยทำยังไงให้ต้นทุเรียนแข็งแรงแล้วก็ไม่เป็นโรค วันนี้ชวนปามาเล่าให้ฟังค่ะ
โดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยทุเรียนไม่แข็งแรงเกิดจากอะไร เกิดจากโรคและแมลง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้มันง่าย เราก็หาไอสารที่เป็นเพปไทด์หรือเอนไซม์ ฉีดเข้าไปที่ต้นพืชเลย ตรงนี้มันจะเร่งเร้าให้พืชเนี่ยสร้างภูมิป้องกันกำจัดโรคและแมลงได้ ภูมิที่ได้มี3อย่าง อย่างที่1การกำจัดโรคและแมลง อย่างที่2คือ มีการสร้างกลไกเพื่อปกป้องโรคและแมลง อันที่3ก็คือส่งเสริมให้พืชเนี่ย สร้างการเจริญเติบโตโดยให้มีการสร้างโกรทฮอร์โมนทำให้ส่วนที่ถูกศัตรูพืชทำลายเนี่ยซ่อมแซมแล้วก็เจริญเติบโตดีขึ้น
ซึ่งอันเนี้ยเป็นนวัตกรรมนะ ถ้าเกิดว่าใครฟังแล้วยังงงๆเนี่ย ไม่เป็นไร ฟังไปเรื่อยๆ <laughs> เดี๋ยวจะเข้าใจมากขึ้น มันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างใหม่มากๆสำหรับวงการเกษตรนะคะ
ผมก็จะแบ่งมาได้ว่าถ้าเป็นทุเรียนสาว คำว่าทุเรียนสาวในที่นี้ก็หมายถึงว่าทุเรียนที่ยังไม่ได้ตกผล ยังไม่ได้ให้ผลผลิต เพราะฉะนั้นดูแลรักษามันก็มีเรื่องสำคัญที่สุดคือเรื่องโรคและแมลง ตรงนี้แหละทำให้ต้นทุเรียนเราทรุดลงไปโทรมลงไป มันจะไปต่อไม่ได้ เพราะเรื่องโรคและแมลง ถ้าเกิดเป็นโรครากเน่าโคนเน่าคุณหมดสิทธิ์เลยนะ เพราะฉะนั้นคุณต้องปกป้องไว้ก่อน มีวิธีหลายๆวิธีที่สามารถปกป้องโรคพวกนี้ได้นะครับ ทั้งแมลงด้วยที่สำคัญที่ผมบอกไงว่าทุเรียนสาวเนี่ยมันยังไม่ตกผล แต่สิ่งที่ทำให้มันแข็งแรงขึ้นคือทำยังไงให้ถูกสุขลักษณะ การให้ปุ๋ยที่ถูกต้องไหมช่วงเวลาที่ปุ๋ยช่วงนั้นน่ะเหมาะสมกับพืชของเราขนาดไหน คุณต้องศึกษาด้วย
อันนี้คือทุเรียนสาวแล้วทุเรียนที่เก็บผลผลิตได้แล้วล่ะค่ะป๊ามีวิธีการดูแลเป็นพิเศษยังไงบ้าง
กรณีแบบนี้เนี่ย คุณให้ปุ๋ยมาทั้งปีถูกต้องไหมเพื่อให้ได้ผลผลิต ผลผลิตตรงนี้มันก็คุณเก็บเกี่ยวไปต้นหนึ่งโอ้โห50กิโล50ลูกหรือกี่กิโลก็แล้วแต่เนี่ยมันก็เอาปุ๋ยไปด้วย เพราะปุ๋ยเอาไปแล้วเนี่ยความสมบูรณ์ของดินตรงนั้นน่ะมันก็ขาดปุ๋ย NPK เพราะฉะนั้นเราต้องเอาใส่เข้าไป นะพอใส่เข้าไปเนี่ยคุณใช้ปุ๋ยที่ถูกต้องไหมมันเอาปุ๋ยตัวไหนไปมากที่สุดคุณก็ใส่กลับคืนลงมาให้มากที่สุด ขณะเดียวกันคุณใช้ปุ๋ยมาทั้งปีอ่ะคุณใส่ปุ๋ยเคมีเข้าไปเนี่ยมันมีโอกาสทำให้ดินเป็นกรดเพราะฉะนั้นคุณต้องปรับสภาพดินกรดตรงนี้ให้มัน pH 6.5 เพราะฉะนั้นปุ๋ยที่คุณใส่เข้าไปใหม่ มันก็จะให้พืชได้ดูดซึมได้ง่ายขึ้นนอกจากนั้นแล้วเนี่ยคุณต้องใส่อินทรีย์วัตถุปุ๋ยอินทรีย์หรืออินทรีย์เคมีก็ได้ ขอให้มีอินทรีย์วัตถุแต่อย่าใส่มากนะครับใส่มากมันเกิดพลาสโมไลซิสคุณใส่ให้พอเหมาะคุณสังเกตด้วยตัวคุณเองคุณจะรู้ว่าใช้เท่าไหร่ อันต่อมาก็คือหลังเก็บเกี่ยวแล้วเนี่ยบางทีต้นคุณไม่ได้ดูแลรักษามัวแต่ว่าให้ได้ผลผลิต ทุเรียนอย่าให้ร่วงอะไรเงี้ยพอคุณเก็บเกี่ยวแล้วเนี่ยคุณต้องดูว่ากิ่งไหนที่แมลงทำลายกิ่งไหนที่โรคเข้ามาทำลายสรุปแล้วคือคุณต้องตัดแต่งกิ่งปรับปรุงทรงพุ่มให้มันดีอากาศโปร่งอย่าให้อบอ้าวมีกันหนึ่งอันนี้สำคัญมาก เดี๋ยวนี้เราเพิ่มผลผลิตโดยใช้แพคโคลบิโตโซนอันนี้มันตกค้างอยู่เพราะฉะนั้นคุณต้องใช้สารเคมีไปล้างสารแพคโคลที่ตกค้างในดิน ถ้าคุณไม่ล้างเนี่ยโอกาสที่จะเกิดตาใหม่ยาก ใบไม่เกิดเพราะมันเป็นระงับจิบเบอร์ลิน
แล้วการล้างนี่ต้องใช้สารกลุ่มไหนคะป๊า
อ๋อมันมีหลายอย่าง มีหลายอย่าง เพราะฉะนั้นสารที่ทำก็คืออย่างที่บอกคร่าวๆกว้างๆคือ ไปทำลายไม่ให้มันสร้างระงับไอ้ตัวจิบเบอร์ลินมีหลายตัวครับ